สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับโปรโมชั่น Honda Online by ปรัชนะครับมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับว่าการดูแลบำรุงรักษารถเบื้องต้น หรือการตรวจเช็ครถก่อนที่จะออกเดินทางไกลเนี่ยต้องดูอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมนะครับ แบบง่ายๆนะครับ คุณผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับ ไปชมกันครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ให้ลูกค้ามาดูที่หม้อน้ำนะครับ อันนี้คือฝาหม้อน้ำนะครับ ลูกค้าเปิดดูได้เลยนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้ดูว่ามีน้ำยาหล่อเย็นอยู่ในระดับที่เต็มหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับเต็มก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ เดินทางไกลก็พร้อมนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของน้ำยาฉีดกระจกนะครับ น้ำยาฉีดกระจกให้ลูกค้าเปิดดูนะครับ ว่ามีน้ำหรือน้ำยาที่เราผสมน้ำยาฉีดกระจกเนี่ยอยู่ในระดับที่อยู่บนขีดบนหรือเปล่านะครับนะครับ จะสังเกตเห็นขีดตรงนี้นะครับ จะมีขีดที่ระดับปกตินะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็ให้ดูที่ก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องครับ โดยเราทำการดึงก้านวัดระดับขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยใช้ผ้าขาวเช็ดนะครับหนึ่งที จากนั้นเนี่ยก็แหย่ก้านวัดเข้าไปใหม่นะครับ แล้วดึงขึ้นมานะครับ โดยระดับของน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ขีดแม็กและขีดมิลนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับสองขีดนี้ถือว่าปกตินะครับ สามารถขับเดินทางไกลได้นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกให้ลูกค้าดูตรงระดับขีดแม็กกับมิลนะครับ น้ำมันเบรกจะต้องอยู่ระหว่างสองขีดนี้นะครับ แต่หากน้ำมันเบรกพร่องหรือต่ำกว่าขีดมิล ให้ลูกค้าสามารถนำรถเข้ามาเติมที่ศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศได้เลยนะครับ ทั้งนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยในระบบเบรกนะครับครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการดูแลบำรุงรักษาเบื้องต้น หรือการดูแลรถก่อนออกเดินทางเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ คือลูกค้าสามารถดูแลได้ด้วยตัวเองก่อนออกเดินทางเพื่อความปลอดภัยนะครับ หากลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์นะครับ หรือจะให้ผมอธิบายในส่วนตรงไหนเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ สามารถคอมเมนต์มาทาง inbox เพจโปรโมชั่น Honda Online by ปรัชได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ